ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีคนค้นดวงนะครับคลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 กันยายน 2564 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 มีนาถึง 15 เมษายนหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีมีนนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีมีนอย่างที่คุณเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีมีนในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับตำแหน่งดาวประจำตัวของคุณก็คือตำแหน่งของดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนราศีมีนแต่ตอนนี้โคจรตกในเรือนของวินาศอยู่วินาศก็แปลว่าเบื่อเซ็งหรือทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยได้ดั่งใจนะครับหรือทำอะไรก็แล้วแต่ในบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องแล้วผลลัพธ์มันไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะครับจะรู้สึกเหมือนคน แบตหมดไฟหมดเบื่อเบื่ออยากจะหนีไปอยู่นอกโลกอยากจะหนีไปอยู่ดาวอังคารหรืออยากจะปลีกวิเวกไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งที่คนโทรหาไม่ได้อารมณ์จะมีความรู้สึกท้อแท้ เบื่อหน่าย สิ้นหวังหรือหมดกำลังใจนะครับก็ต้องดูกันต่อๆไปนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสดาวดวงนี้หรือดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเริ่มโคจรตกในเรือนของวินาศมาตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมและมันก็จะอยู่ในเรือนวินาศจนถึงปลายเดือนกันยายนก็คือจนถึงวันที่27กันยาหลังจากนั้นจะเดินถอยหลังเข้าสู่ราศีมังกรและก็เรือนมังกรนี้เป็นเรือนลาภะก็แสดงว่าจะดีขึ้นมาในระดับหนึ่งแค่ประมาณสักเดือนกว่าๆเห็นจะได้ฉะนั้นตอนนี้ก่อนที่ดาวจะย้ายอาจจะถีบตัวแรงก็อาจจะมีเอฟเฟกต์ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งกับตัวเองเช่นอาจจะมีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับที่ผ่านมาอาจจะไม่เคยเจ็บป่วยแต่ในช่วงนี้อาจจะมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างแต่อาจจะไม่ได้รุนแรงหรือหนักหนาสาหัสแต่ประการใดนะครับอาจจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วอาจจะกำเริบในช่วงนี้หรือทำอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะไปฉีดวัคซีนแล้วอาจจะมีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับร่างกายของเราเช่นแพ้ยาง่วงเป็นผื่นหรือว่ามีอาการไข้ขึ้นเป็นประจำฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีหลังพ้นวันที่ 27 กันยายนนี้เป็นต้นไปอะไรต่างๆที่มันเป็นอยู่น่าจะดีขึ้นนะครับแต่ถ้าตีโจทย์เป็นเรื่องของการงานคนทำงานประจำ หรือทำงานกินเงินเดือนตอนนี้งานไม่ดีเลยนะครับในระยะเวลาประมาณ 4-5 เดือนที่ผ่านมาเพราะตำแหน่งดาวพฤหัสเจ้าเรือนกัมมะในราศีธนูก็ตกเรือนวินาศด้วยเช่นกันฉะนั้นพอเป็นวินาศแล้วทำงานอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ดีนะครับหรือทำงานแล้วอาจจะได้รับเงินเดือนไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยบางที่บางแห่งอาจจะให้ทำงานเพียงแค่3วัน5วันเท่านั้นเองแล้วก็คิดค่าแรงตามวันที่ทำงานไปนะครับหรือคนที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยมีเงินเดือนประจำอยู่แล้วแต่งานเนี่ยไม่มีอะไรทำหรือมีงานทำแต่งานเยอะมากโหลดมากเพราะว่า บริษัทหรือต้นสังกัดของเราเองเนี่ยอาจจะลดคนก็เลยเกลี่ยงานที่คนออกไปมาให้คนที่ยังทำอยู่ก็เลยอาจจะรู้สึกงานมันโหลดงานมันเยอะแต่ผลลัพธ์หรือผลตอบแทนได้ไม่คุ้มค่าซะทีเดียวผมอยากจะให้มองอีกด้านหนึ่งนะครับถ้าตอนนี้ยังมีงานมีการทำอยู่ถือว่ายังโชคดีนะครับอย่างน้อยก็ยังพอมีรายได้เข้ามาจุนเจือคนในครอบครัวแต่ถ้าหุนหันพลันแล่นจะเปลี่ยนงานจะออกงานหรือจะหางานใหม่ซึ่ง ในตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้เจองานที่ดีหรือยังไม่ได้งานเท่านั้นเองถ้าจะลาออกหรืออาจจะเปลี่ยนงานคงรอให้พ้นปลายเดือนกันยายนนี้ไปก่อนผมว่ามันน่าจะโอเคกว่าตอนนี้ถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นก็ต้องอดทนไว้ให้ได้นะครับเหลือระยะเวลาไม่ถึงเดือนนะครับฉะนั้นถ้าอดทนได้น่าจะมีการขยับปรับเปลี่ยนในช่วงเวลานั้นน่าจะตอบโจทย์ให้กับเราได้ดีกว่าในปัจจุบันนี้นะครับสู้ๆนะครับแต่ถ้าคนที่ทำอาชีพอิสระหรือทำงานฟรีแลนซ์ตอนนี้งานมันไม่เข้ามา งานมันนิ่งงานมันเงียบไม่มี สัญญาณนะครับจากลูกค้าเลยหรือจาก connection ที่เรามีอยู่ฉะนั้นพยายามต้องอดทนหารายได้จากช่องทางอื่นๆไม่ว่าจะขายของเล็กๆน้อยๆหรือหาอาชีพอื่นเสริมนะครับเพื่อจะให้มันผ่านไปได้ในช่วงนี้นะครับเพราะหลังจากพ้นปลายเดือนกันยายนนี้ไปแล้วคนทำงานอิสระเอ่ยคนทำงานฟรีแลนซ์เอ่ยหรือคนทำธุรกิจส่วนตัวน่าจะมีสัญญาณบวกๆจากลูกค้าเราอาจจะโทรมาหาเราหรือจะสั่งซื้อสินค้าจากเราหรืออาจจะมี เงื่อนไขในเรื่องของธุรกิจการงานใหม่ๆที่จะมาให้เราลองพิจารณาในการทำมันก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ในช่วงนั้นได้ฉะนั้นช่วงนี้เรื่องการงานของชาวราศีมีนไม่ดีนักนะครับเรามาดูในเรื่องของการเงินดูบ้างนะครับตำแหน่งของดาวการเงินคือตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนราศีเมษหรือเจ้าเรือนกระดุมพระนั่นเองเจ้าเรือนการเงินนะครับคือตำแหน่งของดาวอังคารอังคารตอนนี้เล็งลัคนาราศีมีนของคุณนะครับและอังคารตัวนี้ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วยกอดกับดาวพุธกอดกับดาวศุกร์ก็ถือว่าถึงแม้การงานจะไม่ดีนักแต่การเงินยังพอหมุนได้ยังพอหาได้อยู่การเงินอาจจะได้มาจากการลงทุนคุณลงทุนในระยะสั้นโอกาสที่จะได้กำไรมีความเป็นไปได้หรือการเงินได้จากคนรักคนเสน่หาถ้ามีแฟนมีคู่มีคนรักก็อาจจะได้รับการช่วยเหลือหรืออาจจะให้ของที่มีค่าต่างๆให้แก่คุณก็ได้แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าอาจจะเป็นเรื่องฟลุกๆหรือเรื่องที่เราคาดไม่ถึงที่มีโอกาสจะได้เช่นเงินจากลูกหนี้เก่านะครับเงินจาก คนที่เราอาจจะไม่คาดหวังว่าจะได้คืนมีโอกาสที่จะได้คืนมาในช่วงระยะเวลานี้ฉะนั้นถึงแม้การงานจะเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่การเงินยังพอหมุนได้ยังพอหาช่องทางอื่นๆได้อยู่ฉะนั้นการเงินในช่วงเดือนนี้ก็มั่นใจว่ายังไม่น่าจะขาดเหลืออะไรนะครับยังถือว่าการเงินยังพอหมุนได้หรือยังพอหาได้อยู่นะครับ เรื่องของโชคลาภตำแหน่งของดาวพระเสาร์นะครับเป็นเจ้าเรือนของลาภะและดาวพระเสาร์นี้ก็โยก หลังถึงลัคนาราศีมีนและที่สำคัญดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยถือว่าได้ตำแหน่งที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนั่นแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะเสี่ยงโชคหรือซื้อหวยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมีโอกาสที่จะได้มันมาเหมือนกันนะครับแต่หากไม่ใช่เรื่องของการเสี่ยงโชคล่ะอาจจะเป็นเรื่องของการขายทรัพย์สินนะครับหรืออาจจะได้จากค่านายหน้าได้จากค่าตอบแทนอื่นๆต่างๆนั่นแปลว่าโอกาสที่คุณจะมีโชคจากหลากหลายช่องทางเชื่อว่ายังมีโอกาสเป็นไปได้เยอะแยะเลยทีเดียวเพราะว่าตำแหน่งของดาวโชคลาภยังอยู่จนถึงช่วงประมาณเดือนมีนาคมปี 2566 ฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้อาจจะมีโอกาสได้อะไรมาแบบฟลุกๆหรือได้อะไรมาแบบไม่คาดคิดคาดฝันก็เป็นไปได้นะครับส่วนเรื่องของเคราะห์เรื่องของการเจ็บป่วยก็ต้องระมัดระวังไว้สักนิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะเรื่องของตนเองเพราะดาวประจำตัวตกเรือนเสียเรือนวินาศก็อาจจะมีเรื่องเจ็บป่วยแต่อาจจะไม่รุนแรงแต่อย่างใดแต่ถ้าจะเป็นปัญหาในดวงชะตาตอนนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาของคนรอบข้างที่อาจจะเอาปัญหามาให้เราเครียดให้เราแก้แล้วเราก็ เครียดกับมันยุ่งกับมันแล้วก็ วิตกกังวลกับมันหรือคนรอบข้างคุยกับเราแล้วไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจมีปัญหาขัดแย้งกันทะเลาะกันหรืออาจจะเลิกคบเลิกคุยแล้วก็บล็อกกันไปเลยก็ได้ฉะนั้นปัญหาคนรอบข้างจะยังอยู่กับเรายาวนานนะครับไปจนถึงเดือนมีนาคมปีหน้าฉะนั้นจะคบใครจะคุยกับใครจะไหว้วานใครก็ต้องดูความเหมาะสมนะครับไม่ใช่ว่าจะช่วยเหลือทุกคนแล้วมันจะเป็นผลดีต่อตัวเราบางทีการช่วยเหลือก็อาจจะทำบุญคนไม่ค่อยจะขึ้นก็ได้ฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยนะครับที่หมายเลข 0992129463 ID Line ก็คือ ภูมิ Astro 3838 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ